สวัสดีครับท่านผู้ชมพบกับเช้านี้ที่อ่างขางกันอีกแล้วนะครับสวัสดีครับอิคคิวซัง
สวัสดีครับ
แน่หลังจากที่เราพาลงดอยอ่างขางกันแล้วตอนนี้เราก็จะมาพาท่านผู้ชมไปไหนกันต่อ
ขึ้นดอย
โดยใช้รถอะไรเอ่ยครับ
ฮะ
โดยใช้รถอะไรครับ
รถออโต้
รถเกียร์ออโต้นั่นเองคันนี้นะครับเจ้า Scoopy i อีกแล้วนะครับไม่รู้ว่าเราจะขึ้นดอยกันได้หรือเปล่านะน้ำหนักเราสองคนรวมๆกันกี่กิโลนะเมื่อกี้เรานับ
ฮะ
กี่กิโลนะเมื่อกี้เรานับไปกี่กิโล
800 กิโล
<laughs> ไม่ใช่800กิโลพ่อน้ำหนัก84ลูกน้ำหนัก34รวมกันก็ได้เท่ากับ
ฮะ
รวมกันได้เท่ากับ
8 กิโล
ไม่ใช่8กิโล <laughs> รวมกันแล้วได้เท่ากับ118กิโลนั่นเองนะ น้ำหนักของเราสองคนพ่อลูกรวมกันประมาณนี้ รถคันนี้ไม่เคยแต่งไม่เคยเอาไปทำระบบเครื่องยนต์ไม่เคยเอาไปทำอะไรเดิมๆอายุอานามราวๆประมาณ เกือบ6 ปีแล้วนะท่านผู้ชม ตั้งแต่ซื้อมาไม่เคยลงดอยอ่างขางเลยนี่เป็นครั้งแรกที่พาลงดอยอ่างขาง มันจะเป็นยังไงเราสองคนจะขึ้นเขาไหวหรือไม่เรามาลองกันครับที่แน่ๆ กลัวขึ้นไม่ได้อย่างเลยคือซัง เนาะ ตื่นเต้นแค่ไหนไปเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเราไปลองกันครับไปครับ
นะครับ
ไปกันท่านผู้ชม
ไปกัน
ไปกันครับไปกัน
ออกเดินทาง
ออกเดินทางไปตามหา เส้นทางปลายทางของเราคือดอยอ่างขาง บิดสุดไม้เลย
เราต้องเร่งขึ้นไป
ลบหน่อยลบหน่อยเจ้าหมาน้อย ไอ้ยะ เนินแรกโอ้โห ได้เสียงยังได้อยู่ เอาขยับมาอีกลูก ขยับมาข้างหน้าหน่อย เกาะเอวแน่นๆนะ ตอนนี้อยากจะบอกว่าเราบิดสุด ปลอกแล้วนะท่านผู้ชม ดูบรรยากาศ ขาขึ้น ถนนตรงนี้เปียกนะแต่ถนนฝั่งโน้นไม่เปียก <coughs> โอ้โหบรรยากาศโคตรดี
ไม่ฟ้า
หนาวไหมคิซัง
ไม่หนาวครับ
โลเมื่อกี้ลมข้างล่างอุ่นๆมาถึงแถวนี้โอ้โหลมเย็น
นี่ป้ายนี่เลยพ่อ
ไหนฮะ
นี่ป้ายใหญ่ๆนี่
อ๋อใช่ใช่คลิปที่แล้วเราบอกว่ามันมีป้ายเตือนเห็นไหมฮะท่านผู้ชม อันตรายทางลาดชันสำหรับผู้ขับขี่ไม่ชำนาญทางนะครับดูป้ายนะ รถ จักรยานยนต์เกียร์ออโต้ขึ้นลงดอยอ่างขางเส้นนี้ ตามมติคณะทำงานนะเขาบอกว่า งดใช้นะครับไม่ได้ว่าห้ามนะฮะงดใช้เพื่อความปลอดภัยนั่นเองนะค่อนข้างที่จะอันตรายพอสมควรก็จะเลยมีป้ายตรงนี้จุดหนึ่งแล้วก็เลยจากจุดแยก ขึ้นทางอ่างขางอีกป้ายหนึ่งมี2ป้ายนะท่านผู้ชม ช่วงแรกๆที่เอาป้ายมาติดนะ บอกว่าห้ามเลยนะ ห้ามใช้มอเตอร์ไซค์แต่ก็มีเขาเรียกว่าคอมเมนต์หรือว่ามี feedback กลับมาจากคนที่ใช้รถเกียร์ออโต้แบบนี้เนาะ บอกว่าเอ๊ะฉันขับเป็น มันอยู่ที่คนขับไม่ได้อยู่ที่รถ <laughs> มันอยู่ที่ทักษะของแต่ละคนทำไมถึงห้าม เพราะว่าเส้นนี้ มันเป็นถนนที่ใครก็สามารถใช้ได้ใช่ มันก็เลยวกไปที่คำถามเส้นบ้านนอแลอ่ะสักนิดนึง มีคำถามถามว่า มันก็ถนนภาษีที่ฉันจ่ายไปทำไมฉันใช้ไม่ได้ ผมก็ไม่ทราบเหมือนกันว่าทำไมถึงใช้ไม่ได้ ที่แน่ๆก็คือมันเป็นเส้นทางยุทธศาสตร์นะครับ ก็คือเป็นเส้นทางที่รับมอบมาจากทหารอีกทีนึงนะครับกรมทางหลวงเพิ่งรับมอบ ได้มาประมาณสัก 4-5 ปีนี่แหละนะท่านผู้ชม แล้วเขาก็ทำการบูรณะเส้นทางโดยการ ทำผิวถนนใหม่ พอทำผิวถนนใหม่เนี่ยถนน ก็เลยค่อนข้างที่จะดีนะฮะและช่วงก่อนถนนเส้นนี้มันขาดท่านผู้ชม มันขาดตรงด้านหน้าเรานี่แหละ <coughs> มันเลยทำให้เราจำเป็นต้องใช้เส้นโน้น ทางหลวงเขาก็เลยซ่อมแซมจนเป็นถนนลาดยางแอสฟัลต์อย่างดีให้นะครับ แล้วก็ ใช้เส้นนั้นอยู่ช่วงหนึ่งนะครับ แต่ว่าการขึ้นลงอ่ะต้องขออนุญาตจากทหารก่อนทุกครั้ง
อันนี้เป็นหักศอก
ใช่ ตรงนี้เป็นหักศอกนี่
โค้งขึ้นไป
โค้งขึ้นไปค่อยๆไหลขึ้นไปครับ นี่โค้งนี้สวยเนาะคิวซังเนาะ
สวย
ดูท่านผู้ชมบรรยากาศ ฝนเพิ่งหยุดตกไปนะฮะเกือบแล้วเราสองคนพ่อลูกเกือบเปียกฮะ กลัวขึ้นไม่ได้จริงๆเลยกิโลเมตรที่16อ่ะอีคิวซัง
ฮะ
กิโลเมตรที่16กับกิโลเมตรที่18 2กิโลนี่แหละ มันชันมากท่านผู้ชม
มันชันจริงๆ
มันชันจริงๆ คุยกันต่อเรื่องเส้นนั้นเมื่อกี้คุยกัน ไม่ทันจบ <laughs> การขึ้นลงเส้นนั้นนะครับ มันมีทหาร ที่อยู่ประจำการนะครับเป็นคอยอำนวยความสะดวกเนาะเลย <coughs> ดูละค่อนข้างที่จะอันตรายเพราะว่ามันวิ่งผ่าน ประเทศเพื่อนบ้านเลยนะครับที่สำคัญคือวิ่งผ่านฐานปฏิบัติการทหารของพม่าด้วย เขาก็เลยตัดสินใจนะครับไม่ให้นักท่องเที่ยวขึ้นลงบวกกับเส้นทางค่อนข้างที่จะสูงชันนะฮะ ชันมากๆเป็นบางช่วงนะครับทำให้ เขาเรียกว่าไงนะเพื่อความปลอดภัยกับนักท่องเที่ยวเนาะ ไม่เปิดให้ใช้ดีกว่านะฮะเขาเลยตัดสินใจว่าไม่ใช้เส้นทางนี้เป็นทางขึ้นลงดอยอ่างขางแต่ว่าชาวบ้านในพื้นที่นะครับก็สามารถใช้ในการสัญจรนะครับเดินทางจากดอยอ่างขางไป อำเภอฝางได้นะครับแล้วก็รถฉุกเฉินนะครับไว้เหตุฉุกเฉินอะไรพวกนี้ สามารถใช้ งานเส้นทางเส้นนั้นได้นะครับ
ถึง พ่อ
ครับผม
ถึงที่หมายก็16แล้ว
ใกล้แล้วใกล้แล้วใกล้จะถึงกิโลเมตรที่16ละเราขึ้นมาได้ สักพักหนึ่งละ
ตรงนู้นเลยพ่อน่ะตรงนู้นเลย
ใช่อยู่ด้านบนเรานี่เห็นไหมครับอันนี้คนในพื้นที่เนี่ยเขาจะขึ้นลงกันแบบนี้เนี่ยเห็นไหมฮะ เกียร์ออโต้เหมือนกันนะ แต่ของเขาแรงกว่ารถเราอีกคิวซัง
น่าจะขึ้นได้หรือว่าขึ้นไม่ได้แน่นอน
ไม่รู้เหมือนกันใกล้ละใกล้ถึงจุดไฮไลท์ของเราละขยับมาข้างหน้า น้ำหนักมันจะได้ถ่วงไปด้านหน้าท่านผู้ชม ขยับมาอีกลูก
นี่เลย
ฮะ
นี่
ใช่โค้งหน้านี่นะครับป้ายจะบอกว่าเส้นทาง โค้งและสูงชันด้านหน้านะ ป้ายเตือนตลอดเส้นทางนะครับขึ้นลงดอยแบบนี้สังเกตป้ายเนาะ
ใช่ไหมเอาไหม ไหวไหมเนี่ย
ไหวไหมเนี่ย
โอเค โอเค
อ้าวบิดสุดปลอกเลย ไหวไหมไหวไหมตอนนี้คือสุดแล้วนะท่านผู้ชม ขยับมาขยับมา อ๋อ ไมล์รถเราขึ้นเท่าไหร่อีกคิวซัง0 กิโลเมตรต่อชั่วโมง
ขึ้นไม่ได้
<laughs> สายไม่ขาดท่านผู้ชมสายไม่ขาด ขับเร็วกันมากเลยดูโอ้โหขับคันนี้ผมไม่เคยขับเกิน10เลยนะ
เฮ้อ
<laughs> ว้ายขึ้นได้
ขึ้นได้อยู่
สุดยอดสุดยอดขึ้นได้ขึ้นได้ แหม สบายอยู่สบายอยู่ผ่านเนินแรกมาได้แล้วแสดงว่ากมที่18เราก็น่าจะผ่านได้เนาะคิวซังเนาะ
ใช่ครับ
มันจะมีอีกเนินนะครับเนินด้านหน้าครับกมที่17อันนั้นก็เนินยาวเหมือนกัน คลิปวันนี้เราคลิปกันยาวๆเลยนะโอ้โหกับเส้นทาง ทั้ง ให้ชมทั้งแบบขาลงแล้วก็ขาขึ้นนะฮะแต่ถ้าน้ำหนักเยอะกว่านี้นะครับรถเก่าแบบนี้ ไม่น่าจะไหวนะ ดังนั้นถ้า สายแว้นเช่ารถจากเชียงใหม่มานะครับ ใช้เกียร์ธรรมดานะ work ถ้าเกียร์ออโต้ก็จะต้องทำใจหน่อยเพราะว่า มันอาจจะไม่ไหวนะขึ้นเขาอะ ถ้ารถอายุเยอะๆนะครับแต่ถ้ารถ อายุไม่เยอะซีซีเยอะ มันก็ขึ้นได้สบายๆเดี๋ยวดูข้อมูลให้ว่าScoopy
ไหว
i คันนี้กี่ซีซี น่าจะ120หรือว่า110ซีซีเนี่ยแหละท่านผู้ชมอยู่ประมาณนี้แหละ เพราะว่าคันนี้ไม่ถึง150ซีซีแน่นอนชัวร์ ถ้าไม่110ก็125ดีม100ดีม100กับดีม125
นี่เลยพ่อ อันนี้ทาง
โอ้
โค้งหักศอกชันที่สุด
ใช่ ไหวไหมเนี่ยโอ้ เสียงมันก็ ไปได้เรื่อยๆนะท่านผู้ชม แต่ข้อดีของรถมอเตอร์ไซค์นะครับเราสามารถทำอย่างนี้ได้ ซิกแซก <laughs> สำหรับรถที่ขึ้นเขาไม่ไหวนะ
ขึ้นได้ไหมเนี่ย
โอ้
โอเค ไหวไหม ไหว
โห สุดยอดไหวอยู่รอดครับรอด บรรยากาศก็ดี ตอนนี้ขึ้นมาอากาศโคตรเย็นเลย <laughs> อยากจะบอกว่า รถคันนี้ทำเวลาได้ดีมากดีขนาดไหนก็คือ0 กิโลเมตรต่อชั่วโมงครับท่านผู้ชม อย่าไปซีเรียสนะ <laughs> โอ้โหงานนี้คือบิดสุดปลอกแล้วนะท่านผู้ชม เนี่ยสุดละสุดกำลังที่ เครื่องยนต์มีละ แต่มันก็ยังขึ้นมาได้
อันนี้คือป้ายเลยพ่อ
อันนี้คือจุดพักรถครับ
อ๋อ
จุดพักรถเหมือนกันนะขาลงนะครับ ลงตามที่เรา ทำให้ดูนะ เพื่อความปลอดภัย แต่ขาขึ้น ถ้ารถคุณไหวก็ ไหลไปเรื่อยๆครับ แล้วก็อยู่ ชิดเลนซ้ายเข้าไว้นะฮะเราไม่รู้ว่าจะมีรถตาม มาจากด้านหลัง เราหรือไม่นะ อันนี้เราจะต้องเร่งสุดปอกไล่คิวซังตอนนี้คือบิดสุดแล้วท่านผู้ชมเนี่ยสุดละ ความเร็วขึ้นแค่0 กิโลเมตรต่อชั่วโมง โอ้โห เร็วจริงๆรถคันนี้สุดยอดท่านผู้ชม อีคิวเราจะขึ้นไหวไหมเนินสุดท้ายแล้วเนี่ย
ในสุดท้ายแล้ว
เนินสุดท้ายแล้วนี่ฮะสาเหตุที่เราต้องชิดซ้ายเห็นไหมฮะ
ไหวป่ะพ่อ
ฮะ
ไหวไหมเนี่ย
ไม่รู้เหมือนกันเนินยาวอีกต่างหาก
เดินยาวกับนั่นอีก
ใช่ เนินยาวกว่านั้นอีก โอ้ no อันนี้คือเนินปราบเซียน โอ้โหขยับขึ้นมาแล้วครับขยับขึ้นมา ดูหมอกอยู่ด้านหน้าของเรา โอ้ยไหวไหมฟังเสียงเครื่องนี่คือสั่งไหวไหม โอ้โหสุดปลอกครับตื่นเต้นแล้วทีนี้ท่านผู้ชมเอ้ย
พ่อ
ครับ
ตัวนี้มัน ช้าๆขึ้น
ช้าๆแล้วเนี่ยกำลังเครื่องจะหมดแล้วเนี่ยข้างหลังมีรถไหม ข้างหลังมีรถไหมคิวซัง
ฮะ
ข้างหลังรถตามมาไหม
รถหลังไม่มา
ไม่มีเลยสักคันมองจากกระจกไปมองเห็นอยู่ อุ้ยซิกแซกหน่อยซิกแซกหน่อย จำเป็นแล้วท่านผู้ชม เพื่อลดแรงต้านนะครับ คันข้างหลังมาเห็นแบบนี้ก็ต้อง เข้าใจมอเตอร์ไซค์หน่อยนะ เพราะว่า บอกได้เลยครับว่าเครื่องยนต์เขาแรงม้าเขาซีซีเขาจะขึ้นเขาไม่ไหวนะฮะเขาก็เลยต้องซิกแซก เป็นวิธีเดียวที่จะขึ้นทางชันๆยาวๆแบบนี้ได้ ว้าวพ้นแล้วพ้นแล้วชโยหน่อยก็ซะ <laughs> นี่พ้นแล้วครับพ้นละ
ก็ยิงได้เลย
ขึ้นได้เอ้ยขึ้นได้อยู่ ตอนแรกตอนที่ขับมาจากที่ทำงานนะ <laughs> บอกได้เลยว่าโคตรเสียวอ่ะกลัวขึ้นไม่ไหว กลัวทำคลิปออกมาแล้วอายท่านผู้ชม
ไม่เสียวเลย
<laughs> ขึ้นเขาไม่ไหว เฮ้ยแต่มันขึ้นได้เนี่ยซ้อนสองครับสองคนพ่อลูกน้ำหนักรวมกัน118กิโลโดยประมาณนะ <laughs> สุดยอด นะใกล้ถึงจุดหมายแล้วเดี๋ยวเราไปปิดคลิปกันจุดเดิมนะคิวซังเนาะ
เดี๋ยวเราไปปิดที่ที่มอสน
ไปที่ม่อนสนเหรอ
ใช่ครับ
อ๋อ เดี๋ยวดูก่อนเราปิดที่ทหารได้ไหม
ปิดที่ทหารก็ได้
ปิดที่ทหารก็ได้เนาะ
ใช่ครับ
โอเค ชมบรรยากาศไปด้วยท่านผู้ชมก็ ตอนนี้เราก็ขึ้นมาจนจะถึง นี่ จะถึงจุดตรวจสามแยกดอยอ่างขางแล้วกับบรรยากาศดูฮะตอนนี้บ่าย จะบ่าย 2 โมงแล้วท่านผู้ชมเฮ้ย โอ้โห กี่โมงกี่โมง ดูซิดูนาฬิกาซิกี่โมง
ฮะ
กี่โมงกี่โมง จะบ่าย 2 โมงแล้วดูหมอกโอ้โห บรรยากาศสุดยอดมาก
อะไรอะพ่อ
ฮะ
อะไร
เก็บโทรศัพท์ อ่ะเก็บเสร็จแล้วก็ไปกันต่อ
พ่อ
ครับ
ป้ายสีขาวๆเขาบอกว่าอะไรอ่ะ
อ๋อด้านหน้าจะมี เลี้ยวนะฮะจุดแยก3ตรวจดอยอ่างขาง
อ๋อ
ถ้าไปซ้ายก็จะลงมันจะเป็นสามแยกมันก็เลยมีป้ายเตือนครับ นี่โอ้โห ฟินได้บรรยากาศ เหมือนจะไม่ไหวแต่ก็ไหวอยู่เนาะ
พ่อ
ครับ
ถ้าเราไปทางนี้ก็1178แล้ว
ใช่เส้นนี้ไป1178ถูกต้อง ถ้ามาเส้นนี้ก็1249
นี่ปิดตรงนี้เลยพ่อ
โอเค ถึงที่หมายโดยสวัสดิภาพ นึกว่าจะไม่ไหวซะแล้วโอ้โห
ไหว
ยังไหวอยู่เนาะคิวซังเนาะ
รถน่าเสียไม่ไหวสุดเลย
โอเคเราขออนุญาตจอดรถแล้วก็คุยกันท้ายคลิปกันหน่อยหนึ่งแล้วกันนะครับ โอเคท่านผู้ชมตอนนี้เราก็เดินทางมาถึงจุดหมายปลายทางของเราไปที่เรียบร้อยแล้วคิวซังเนาะเป็นไงครับตื่นเต้นดีไหมครับ
ตื่นเต้น
กลัวขึ้นไม่ได้เนาะเพราะว่ากำลังเครื่องยนต์น้อยนะมันกี่ซีซีเดี๋ยวหาข้อมูลก่อนเดี๋ยวถามซิริแป๊บนึง ถามคุณซิริหน่อย คุณซิริ Honda Scoopy i กี่ซีซี
ฉันไม่รู้ว่าจะตอบยังไงดี
อ้าวโหคุณซิริก็ตอบไม่ได้ ข้อมูลรถ Scoopy i
ขอโทษด้วย ฉันช่วยคุณเรื่องนั้นไม่ได้
งานเข้าครับ ซิริช่วยเราไม่ได้อิคิวซังเราก็ต้องหาด้วยตัวเองแล้วแหละงั้นเดี๋ยวหาด้วยตัวเองก็ได้เนาะอิคิวซังเนาะ
ใช่ครับ
หาเองก็ได้ เดี๋ยวนะครับScoopy i เป็นไงอิคิวซังกับเส้นทางการเดินทางของเราวันนี้สนุกไหมครับ
สนุก
สนุกเนาะอิคิวซังครั้งแรกในการ ใช้มอเตอร์ไซค์นะครับ Scoopy Scoopy i เรามาดูข้อมูลของมันว่า Scoopy i มันกี่ซีซี แทมดูก่อนนะครับ รายละเอียด โหรุ่นใหม่ๆนี่มันมีระบบ อันนั้นด้วยอิคิวซัง
มีระบบอะไรอ่ะ
มีระบบรีโมท เราไม่มีข้อมูลฮะว่ากี่ซีซี กี่ซีซีเนาะ Scoopy i Scoopy i กี่ซีซี ซีซี ปั๊บ 109.5 ซีซี
โอ้โห
ข้อมูลออกมาแล้วก็คือ110 ซีซีนั่นเองท่านผู้ชม เนาะมันไม่ง่ายเลยในการขึ้นลงดอยอ่างขางนะกับรถที่น้ำหนัก ตัว100กว่ากิโลบวกกับอะไรอีกซัง
ฮะ
น้ำหนัก100กว่ากิโล บวกกับ อะไรนะ บวกกับ น้ำหนักรถเนาะ ซีซีมันก็เลยได้อยู่แค่นี้นะครับดังนั้นเราถึงจะ ลงหรือว่าขึ้นดอยอ่างขางนะได้แบบประมาณไหนเนาะคิวซังเนาะ โอเคเรารู้ละว่าเครื่องยนต์กี่ซีซีนะ ในการ คุยกับท่านผู้ชมกันฐานะมา เราจะปิดคลิปกันก็ประมาณนี้เนาะหวังว่าคงจะถูกใจไม่มากก็น้อยกับการพาขึ้นดอยอ่างขางโดยใช้รถเกียร์ออโต้ขึ้นลงดอยอ่างขางเนาะ เราก็
ดีมากเลยเนี่ย
ฮะ
ดีมากเลย
ดีมากเลยใช่ไหมมันก็พ่อก็ว่าดีนะไหลขึ้นมาเรื่อยๆไม่ต้องทำอะไรมากไม่ต้องเปลี่ยนเกียร์บิดอย่างเดียวน้ำหนักไม่เยอะก็ขึ้นได้สบายแต่ถ้าน้ำหนักไม่เยอะก็พอสมควรนะแต่ถ้าน้ำหนักเยอะก็น่าจะเหนื่อยนะอาจจะขึ้นไม่ไหวก็เป็นได้เนาะคิวซังเนาะดูบรรยากาศหมอกลงไปเมื่อกี้ตอนเปิดคลิปตอนขาลงก็หมอกขาขึ้นมาก็เต็มไปด้วยหมอกเนาะคิวซังเนาะ
ครับ
โอเคประมาณนี้ก็เก็บบรรยากาศให้ท่านผู้ชมได้ชมกันประมาณนี้เนาะหวังว่าคงจะถูกใจไม่มากก็น้อยกับการเก็บบรรยากาศ การขึ้นดอยอ่างขางโดยใช้รถเกียร์ออโต้แบบนี้ให้ท่านผู้ชมได้ชมกันเนาะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปหน้าเราจะไปทำอะไรยังไงที่ไหนก็รอติดตามรับชมได้เร็วๆนี้อย่าลืมมาแล้วนะครับพี่คิวซัง
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ช่องแรกครับ
เพื่อเป็นกำลังใจให้คิวซังในการออกมาเก็บบรรยากาศแบบนี้ให้ท่านผู้ชมได้ชมกันเนาะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้
สวัสดีครับบ๊ายบาย
บ๊ายบายไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ